สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจของพวกเราครับ วันนี้ครับสามสิบเอ็ดมกไอ้สามสิบเอ็ดธันวาสองห้าหกห้าครับ พวกเราครับอยู่ที่รีสอร์ทของจอนนี่มือปราบครับวันนี้เรามาเที่ยวอุบลกันครับ ลงไปเที่ยวลาวเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่อุบล ก็ได้จองห้องพักไว้ครับเป็นของจอนนี่มือปราบครับบรรยากาศดีมากๆครับพี่น้องเนี่ยให้ดูบรรยากาศรีสอร์ทสวยๆครับ บรรยากาศสวยๆครับของจอนนี่มือปราบครับที่อำเภออะไรนะพี่น้องตรงนี้สิรินธรหรือเปล่าครับผมอ่ะพักกี่ห้องเนี่ยพักกี่ห้องเนี่ย
พักห้องนี้ห้องนู้น
กี่ห้องทั้งหมดเจ็ดห้องแปดห้อง
นู่นชาอยู่โรงเรียนมาอีกน้ำไปเต้นตักน้ำได้ไหม
ให้ชมบรรยากาศของ
เอ๊ะ
รีสอร์ทช่วงกลางคืนครับเนาะช่วงที่ประมาณเวลาเอ่อช่วงนี้เวลาสองทุ่มกว่าๆครับกับวันที่หลายๆท่านจะเข้าดาว
ไหนไหนห้องไหนหญิงเรียกหญิงไปด้วยนั่นไงพี่นัทอยู่นั่น
ห้องใคร
นั่นห้องพี่นัทนี่เรียกเรียกหญิงไปด้วยนี่หญิงมานี่
นอนไป
ไหนห้องนัทไปห้องนี้นี่เหรอนี่นี่หญิง
นอนเลยลูก
นี่มารีสอร์ททำไมออกไปที่นี่รีสอร์ทแต่พรุ่งนี้ยังไม่กลับ
บรรยากาศครับผมเนาะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของรีสอร์ทของพี่จอนนี่ครับ สวยงามครับผมเนาะบรรยากาศดีมากๆเลย อากาศดีครับเย็นสบาย อากาศกำลังสบายๆครับผมเนาะนี่หลายๆท่านเลือกที่จะมาพักผ่อนเนาะที่รีสอร์ทของจอนนี่มือปราบครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศยามเย็นสวยงามครับจัดได้อย่างสวยงาม เราได้พักห้อง บี เก้า ครับเนาะ เนี่ยเราได้พักห้องนี้ครับ ต้นไม้ก็ยังไม่ได้สูงเท่าไหร่ครับเนาะ นี่ฮะต้อง ทุกวันนี้ก็ต้องใช้ต้นใหญ่เลยครับต้องถึงจะจบงานเนาะ แล้วก็จัดแจงเรื่องของ ระบบน้ำครับนี่ฮะดูครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม รถนี้ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาจอดได้ครับเนาะ ก็มีลานจอดรถไว้ด้านนอกครับนะต้องถือกระเป๋าเข้ามาครับเนาะ ตรงนี้จะเป็น ที่พักที่ไม่สามารถจะนำรถยนต์เข้ามาได้ รถยนต์ก็มีลานจอดอยู่ด้านนอกครับ แล้วก็ ต้องถือกระเป๋าหรือสัมภาระของท่านเข้ามาด้านใน นี่เป็นห้องของเราครับ ก็ถือว่า สวยงามครับเนาะ ใหญ่พอสมควร พรุ่งนี้เราก็จะไปล่องแพกันครับเนาะวันนี้ก็มาพักอยู่ที่นี่ก่อน ห้องก็ถือว่าสะอาดสะอ้านครับแล้วก็ เนี่ยครับ ใหญ่มากๆครับผมเนาะ บรรยากาศโดยรอบครับอากาศดีครับผมเนาะ สวยงามครับผม อยู่ใกล้กับลำคลองครับ นี่ฮะตรงนี้ครับอยู่ใกล้กับน้ำครับทำให้ เย็นสบายครับผมเนาะ ท่านใดที่มาอุบลครับหรือว่ามี อยากจะพักผ่อนครับนี่ฮะตรงนี้ครับ แนะนำครับ รีสอร์ทของจอนนี่มือปราบครับผม ยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้วก็เป็น คนดังในเมืองอุบลครับ เอาตัวเองไปไหนมา ใหญ่ไหม ฮะ มีกี่ห้อง เอาสองสองล็อกนี่นะ แต่ประดับประดาด้วยไฟอย่างสวยงามเลยเนาะ
น่าจะน้อยอยู่แล้ว
ซื้อข้าวบ่
อืมได้ตังค์สองร้อยไปซื้อกี่คน กระเป๋ามาหรือเปล่า อ้าวหญิงไม่นอนกับเราเหรอ
รีบไปนอนใคร
นอนกับป้า ถามเขาดู
ห้องก็ถือว่าสวยงามครับเนาะ นี่ฮะสะอาดสะอ้านแล้วก็สวยครับผม เป็นห้องใหม่เนาะ ผมว่า เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนครับเนาะได้บรรยากาศ เรื่องของความสะอาดแล้วก็เป็นรีสอร์ทใหม่ สะอาดสะอาดครับปลอดภัยครับผมเนาะ แนะนำครับเนาะท่านใดที่อยากจะ อ่า มาพักผ่อนนะหรือว่ามีธุระมา พักผ่อนที่อุบลนะได้มาทำงานหรือว่ามีธุระมาอุบลครับเนี่ย จอนนี่มือปราบครับ สุดยอดครับบรรยากาศดีด้วยเนาะ บริการดีบรรยากาศดีราคาไม่แพงพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลย สงบครับมีความเป็นส่วนตัวสูงมากครับอยู่ห่างจาก เส้นหลักจุลจากจากถนนใหญ่ ทำให้ไม่มีได้ได้รบมีรถหรือว่ามี เสียงรบกวนจากรถยนต์เลยครับพี่น้องเงียบสงบมากๆครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องของบรรยากาศ ความสงบนะฮะ ได้บรรยากาศอรรถรสในการพักผ่อนจริงๆเนาะ เนี่ยพี่น้องครับ มาแล้วก็ รีวิวหรือว่า เนาะ ทำคลิป ให้เห็นบรรยากาศของ อ่ารีสอร์ทของจอนนี่มือปราบครับผม มาแล้วก็อยากจะนำเสนอด้วยครับผม ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ